ไหนบอกว่าจะไม่ซื้อ Liverpool เตรียมจะกระชากแข้ง ห้าสิบ ล้านปอนด์จากทางทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ เอาละยังไงบอร์ดว่ายังไงเจเก้นคอฟชี้โจแอลมาติฟควรได้รับสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้นะ คราเฟนเบิร์กเผย เจ เค ให้สิ่งที่เขาขาดจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก อาริซ่งโพสต์ ไอ จี ใกล้คืนฟิตเต็มถังแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของหงส์แดง Liverpool นะครับตกเป็นข่าวเตรียมจะกระชากแข้ง ห้าสิบ ล้านปอนด์รายนี้มาร่วมทัพโดยการนี้ทางด้านของทีมช็อกรายงานข่าวว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะเดินหน้าในการเซ็นสัญญาในการคว้ามาร์คเกรเฮ กองกลางกองหลังตัวเก่งของอินซีผงาดคริสตัลพาเลซมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคมจะถึงนี้สำหรับทางหงส์แดง Liverpool เพิ่งจะได้รับข่าวร้ายเมื่อทางโชแอลมาติฟกองหลังคนสำคัญได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้เข่าทำให้เขาจะหมดสิทธิ์นะฮะลงเล่นจนจบฤดูกาลนี้แน่นอนอยู่แล้วซึ่งนักเตะก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมพอดิบพอดีก็จะยกทัพให้กับทางเจเก้นคอฟต้องมองหาแนวรับคนใหม่และแม้ว่าในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเจเก้นคอฟบอกว่าจะไม่ซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มเติมแต่ล่าสุดนั้นเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวแล้ว โดยการรายงานล่าสุดระบุเลยนะว่าครอปเองมองเป้าหมายไปที่มาร์คเกฮี ของทางคริสตัลพาเลซโดยพร้อมจะผลักดันสโมสรให้ยื่นข้อเสนอจำนวนมากถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะปิดดีลนี้ในช่วงปีใหม่นี้และต้องมาดูกันต่อไปนะว่าเกฮีจะกลายเป็นแค่หน้าใหม่ของหงส์แดงในครั้งนี้ได้หรือไม่ เอาได้ยังไงเจเก้นคอฟนายใหญ่ Liverpool ระบุเลยว่าโจแอลมาติฟสมควรได้รับการต่อสัญญาแต่ยอมรับว่าตนเองนั้นไม่มีอำนาจตัดสินใจขั้นเด็ดขาดในเรื่องนี้นะโดยเจเก้นคอฟผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่งความเห็นได้ว่าโจแอลมาติฟกองหลังชาวแคเมรูนสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่ฤดูกาลนี้มาติฟทำผลงานได้โดดเด่นนะฮะชนิดที่เกินความคาดหมายของหลายคนแต่ล่าสุดนั้นเขามีอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกนะฮะซึ่งตามปกติแล้วอาการเลี่ยงแบบนี้ต้องใช้เวลารักษานานพอสมควรจะทำให้เชื่อกันได้เลยว่าแข้งวัยสองปีนี้จะไม่สามารถกลับมาลงเล่นในช่วงซีซั่นนี้ได้แล้วและที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเขาจะหมดสัญญากับทางหงส์แดง Liverpool ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้กันอีกด้วยหลังโดนถามถึงเรื่องที่มาติฟจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั้นคล็อปก็ตอบว่าผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าสโมสรจะแสดงให้เห็นถึงคลาสของพวกเขาถ้าให้ผมพูดแล้วมันก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะมีการต่อสัญญากันแต่นั่นไม่ใช่การตัดสินใจที่ขึ้นอยู่กับผมในครั้งนี้หรอกนะ เอาแล้วยังไงเมื่อทางไบรอัน กราเฟนเบิร์กกองกลางของ Liverpool ออกมาเปิดเผยถึงสิ่งที่เจเกนคอฟมอบให้กับตนแบบที่เขาขาดไปในช่วงที่ยังค้าแข่งกับทางบาเยิร์นมิวนิกโดยในเวลาเพียงแค่ สาม เดือนกับทางหงแดงกราเฟนเบิร์กได้ลงเล่นตัวจริงมากกว่าที่เขาเคยทำได้ตลอดทั้งฤดูกาลกับบาเยิร์นมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และใกล้ที่จะทำจำนวนนาทีแซงนาทีแล้วโดยดาวเตะชาวดัชเองลงเล่นตัวจริงเพียงแค่ หก เกมกับสโมสรบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ก็ได้ลงเล่นตัวจริงมากถึง เก้า นัด ตั้งแต่ที่ย้ายออกมา โดยคิดรวมจำนวนนาทีที่ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นาทีกับหงแดง Liverpool ขณะที่เขาเล่นให้กับทางทีมบาวาเรียไปแล้วมากถึง เก้าร้อยสี่สิบหก นัด โดยเขาทำประตูไป สอง แล้วก็แอสซิสต์ไป สอง ให้กับสโมสรใหม่มากกว่าเป็น สอง เท่า พร้อมกับรอยยิ้มที่กลับมาสำหรับดาวเตะมากพรสวรรค์ในครั้งนี้โดยตอนที่ผมคุยกับเขา มันทำให้ผมเองนั้นรู้สึกอบอุ่น เหมือนเป็นครอบครัว คุณรู้ใช่ไหม การาเฟนเบิร์กได้กล่าวกับทาง ที เอ็น ที Sport เกี่ยวกับการพูดคุยครั้งแรกของเขากับทางชิคเก้นคอฟ นั่นคือสิ่งที่ผมขาดไป นั่นคือสิ่งที่ผมขาดไปจริงๆ ผมมีความสุขมากที่เขาให้ความรู้สึกแบบนั้นกับผม แม้ว่าดาวเตะไวท์แบบนี้จะไม่ได้พูดพาดพิงถึงสโมสรเก่าเขา แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าเขาหมายถึงอะไรด้วยความรู้สึกที่เขาบอกว่าขาดไปโดยการาเฟนเบิร์กได้กล่าวเสริมนะว่าครอปเองก็แค่ให้ความมั่นใจกับผม ให้โอกาสผมได้ลงสนามกันอีกครั้ง เขาแค่บอกผมว่า เฮ้ย สนุกกับเกมอีกครั้งนะ และนั่นคือสิ่งที่ผมทำ นาทีนั้นความมั่นใจของผมก็กลับมาทันที เอาละยังไงเราต้องการแต้มและเดินหน้าใส่พวกเขา การแถลงข่าวของเจเกนคอฟก่อนเกมกับทางพาเลซในช่วงค่ำคืนวันนี้โดยทางสามแต้มจะเป็นสิ่งที่ Liverpool นะครับเริ่มโฟกัสมากกว่าโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูง เมื่อพวกเขาเข้าพบกับทางคริสตัลพาเลซในวันเสาร์นี้ เมื่ออพวกเขาลงเล่นในเกมที่เซลเฮิร์ฟพาร์คที่เริ่มคิกออฟในเวลาเที่ยง สามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น และนี่คือบทสรุปนะฮะทางพรีวิวของเกมครอฟที่ แอคซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ โดยมันเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ที่ Liverpool สามารถจะขึ้นจ่าฝูงด้วยชัยชนะในเกมเยือนพาเลซก่อนที่ทีมอื่นๆจะลงเล่นในช่วงสัปดาห์นี้โดยการเล่นในยูโรปาลีกแน่นอนว่าปกติแล้วคุณจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งในเรื่องนี้ และผมสามารถบอกกับคุณได้เลยนะว่าปกติแล้วเราไม่ได้สนใจผลการแข่งขันของทีมอื่นเลย เพราะว่าเรานั้นเล่นกันมาพฤหัสบดี และหลังจากในวันอาทิตย์เมื่อทุกทีมเล่นไปแล้วในวันเสาร์หรืออะไรทำนองนั้น ซึ่งปกติแล้วพวกเขาจะชนะเกมแล้ว ผมก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรแบบนั้นจากทีมอื่นๆเลย เราต้องการชนะในเกมของเรา และอาร์เซนอลก็ไม่ต้องการความกดดันพิเศษ พวกเขาเจอกับทางแอสตันวิลล่าซึ่งนั่นก็เป็นงานที่หนักพอที่จะทำต้องทำในครั้งนี้ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เรามีงานที่ต้องทำและนั่นคือการเจอกับทางคริสตัลพาเลซต้องโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องนี้ สิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราจะเป็นหลังจากนั้นในวันอาทิตย์ ผมไม่รู้นะว่าใครเล่นในวันอาทิตย์บ้าง แต่ผมจะเอนตัวบนโซที่โซฟาที่บ้านในช่วงบ่าย และก็ดูเกมอื่นๆ และจะรอดูกันว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง มากกว่าจะสนใจหากว่าเรายังคงเล่นกับพวกเขาอยู่ และมันจะเป็นไปตามนั้น แต่ไม่มีใครจะเป็นแชมป์เพราะว่าเขาเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนในวันเสาร์นี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที หรือประมาณนั้นในเกมที่ สิบหก มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ และว่าเราต้องการจ่าแต้มในครั้งนี้ และเราจะเดินหน้าใส่พวกเขา และนั่นคือสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ ถ้าพูดถึงระยะเวลาที่ยาวนานในการคุมทีมพาเรตของรอยเฮดสันล่ะ ทางเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่า เมื่อทางรอยอยู่ในสวิตนั้นเขาใช้การประยุกต์ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง อะไรแบบนั้น อดีตผู้จัดการทีมของผมวอล์ฟกัง แฟรงค์เปิดวิดีโอของเขาให้ผมดูเยอะมากเลยนะ ซึ่งจริงแล้วมันก็มักจะเป็นอาริโอ ซัสกี้ และก็รอยเฮดสัน ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่เส้นทางของเขาสวนกับกันกับผม ผมพอใจมากที่ได้เจอกับเขาที่นี่ในเกมพรีเมียร์ลีก เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยม และก็น่ารักมาก แต่ความจริงแล้วตอนที่ผมเจอกับเขา ผมจะทำข้อเขาเสมอว่าคุณยังมาทำอะไรที่นี่อยู่ไหม แต่เขาดูมีความสุขดีและก็สนุกสนานกับมัน ไม่ได้มีความสุขมากตอนที่เขาแพ้ แต่โดยทั่วไปแล้วกับงาน ซึ่งผมก็ไม่สามารถจะให้ความเคารพกันไปมากกว่านี้ เขาเป็นแรงบันดาลใจของผม แต่เขาไม่ใช่แรงบันดาลใจของผม ให้ทำงานนานขึ้นขนาดนั้น ผมไม่รู้นะว่าทำนานขนาดไหน ถ้าพูดกันตามตรง แต่ว่าใช่แล้ว เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คำถามต่อมา เขาคาดไว้ไหมว่าจะเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพื่อจะแย่งตำแหน่งท็อปของลีกในฤดูกาลนี้ โดยเขาก็ได้บอกว่า ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากมายนักนะ แต่เหมือนดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แน่นอนว่ามันไม่ปกตินิดหน่อย ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่จ่าฝูงของตารางคะแนน โดยมีแต้มประมาณราว สิบ แต้มนะฮะ ระหว่างอันดับหนึ่งและก็อันดับที่สอง และอะไรแบบนี้ มันเป็นอย่างนั้น อาร์เซนอลกำลังทำผลงานได้ดีที่สุด เรากำลังทำได้ไม่เลวเลยนะ อาร์เซนวิลล่าแข็งแกร่งสุดๆเลย ฟอร์มก็น่าประทับใจมาก โดยเฉพาะในเกมล่าสุดหากพูดตามตรง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ได้ติด ติดตามจริงๆนะ แต่อะไรก็ตามที่คุณได้ยินไม่มีใครพอใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว พวกเขาอยู่ใกล้ๆนิวคาสเซิลอยู่ตรงนั้น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถ้าพวกเขาชนะในค่ำคืนที่ผ่านมา พวกเขาก็อยู่ตรงนั้น และนั่นคือทั้งหมดในเวลานี้ แน่นอนว่าผมลืมบางทีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าทีมเยอะมาก ผมจะพูดอะไรก็ได้นะ มันเป็นอย่างนี้เสมอ เราจะเอาชนะใครก็ได้แค่ในเกมที่เราเล่น และด้วยความสม่ำเสมอตลอดทั้งฤดูกาล และจนถึงเวลานี้มันดูโอเค แต่แม้ว่าเราจะมีหรือน่าจะมีแต้มมากกว่านี้ สองถึงสาม แต้ม แต่เรานั้นไม่มี เรายังอยู่ในจุดที่เราอยู่ และมันก็โอเค เพราะว่าเรานั้นไม่ได้เฉลิมฉลอง และเราไม่ได้ดิ้นรนด้วยการยอมแพ้หลังเกม ไม่ได้นะ เราก็แค่เตรียมตัวเกมต่อไป และพยายามที่จะพร้อมอีกครั้ง และนั่นก็ยากพอสมควรแล้ว เอาละยังไงเมื่อทางอาริซงเบเกอร์ดูเหมือนว่าใกล้จะกลับมาจากการบาดเจ็บหลังเอ็นหลังหัวเข่าแล้ว โดยผู้รักษาประตู Liverpool กลับมาทำงานที่ศูนย์ฝึกของสโมสร ในขณะที่เขาก็มองไปยังการคัมแบ็กในเกมแดงเดือดกับทางแมนยู นายทวารมือหนึ่งของหงแดง Liverpool พลาดในการลงเล่นมาตลอด สาม นัดหลังสุด หลังได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างเกมที่เสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งงานนี้เควิน เคริเฮอร์ทำหน้าที่แทนเขาได้อย่างน่าชื่นชม โดยเก็บคลีนชีทได้ สอง นัด รวมถึงเกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะเชฟฟิลด์ แต่การหายไปของอาริซงคาดกันว่าจะไม่นานนะฮะ โดยมือกาวชาวบราซิเลียนคาดกันว่าจะกลับมาได้ทันเกมกับทางผีแดงในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมอย่างแน่นอนนะโดยทุกอย่างดูจะเป็นไปตามแผน โดยทางอาริซงทิ้งคำใบ้สำคัญในสตอรี่อินสตาแกรมของเขา โดยอาริซงก็แบ่งปันภาพถุงมือที่ใช้งานแล้วจากศูนย์ฝึกแอคซ่าและบอกว่าตอนนี้เขาเองนั้นกลับมาซ้อมกับลูกบอลได้แล้ว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับมาฟังกันครับ